สวัสดีค่ะ โอ้ย แม่ๆ ค่ะ ขี่รถจังได๋จนน้ำมันหมดคาที่ ขี่รถบ่เติมน้ำมัน
ไม่ เขาเรียก
ดีนะนี่เอาถังน้ำมันมาด้วยนี่
ความโชคร้ายยังมีความโชคดี
โอ้ย เกือบแม่นได้ยู้ โอ้ย ควาญจ่อยเอ้ย เจ้าเฮ็ดอิหยังของเจ้านี่ เกือบแม่นข่อยได้ยู้รถซาเล้ง
อันนี้ดีกว่า
จะเอาผลไม้ไปฝากลูกสาวที่โรงเรียนแม่ๆ หมดกลางทาง หมดอยู่หม่องนี้อีหลีเลย แบบว่า ขี่มารถมันกระตุกพุ้นนะ เอ้า เฮ้ย งานเข้าแล้วพุ้นนะ รถหมดน้ำมัน หนูก็เลย เอ้า ขี่รถอิหยังบ่เติมน้ำมัน หนูก็เลยว่า อุ้ย นี่เด้นี่ น้ำมันเอามาพอดี อุ้ย ตาย ตาย ควาญจ่อยเจ้า โพดโพ
หามีดก่อน มีดเอาก่อน
เอาถังเทเลยแหม เสียเวลา ดูแม่ๆ โอ้ยเนาะ เทมันตรงๆ ไปแล้วนั่น หมดกลางทาง
ปกติเขาจะเอาลงได้น้ำมันเครื่องนี่
ดีนะไม่เอาถังน้ำมันลง ว่าซั่นนะ ได้ยู้ ได้เข็นพุ้นแหละแม่ๆ เอ้ย ดู แปม แปมเอ้ย เกือบไม่ได้กินผลไม้แล้วเนาะ เงือดหลาย เจ้าทำอะไรของเจ้า ดู
ไปต่อได้ ไปต่อได้
ไปต่อได้ สิไปหาลูกสาว น้ำมันหมดกลางทาง
บ่แม่นน้ำมันหมด
เติมแล้ว ดีนะบ่ถังน้ำมันลง
เขาบ่ได้เอิ้นว่าน้ำมันหมด
อยู่บ้านยอทอง บ้านยอทอง
มีน้ำมันแต่ไม่เติม
ดู นี่นะคะ จะเอาผลไม้ไปส่งลูก
เรามาเป็นเชอรี่ครับ
เดี๋ยวค่ะ วันนี้ทำคลิป เลือดไหล